เราจะมาขจัดคราบราที่กระเป๋ากันนะคะ ลูกค้าเห็นคราบราไหมคะ เป็นกระเป๋าใส่รองเท้านะคะ คราบราทั้งลูกเลยนะคะ คราบรานะคะ เราจะใช้นะคะ คู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ซักขจัดคราบราที่กระเป๋านะคะ ถ้าเราไปซักตามปกตินะคะ ลูกค้า พอแห้งรามันก็กลับมาเหมือนเดิม เราต้องใช้ คู่เก่งนะคะ ไฮเตอร์มาเลร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว เพื่อแช่ซักขจัดคราบรานะคะ ส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยค่ะ ลูกค้า แช่ทิ้งไว้หลังจากนั้นเรา ก็ไปซักตามปกติได้เลย เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่ติดลงเอ่อติดที่กระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ผ้าแห้งแล้วดูว่าราจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ ผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบรานะคะ ที่กระเป๋าใส่รองเท้านะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ สะอาดขึ้นคราบราก็หลุดออกไปนะคะ สีก็แจ่มขึ้นด้วยนะคะ ใส่ มาเลปริมาณที่น้อยๆก่อนค่อยๆเพิ่มนะคะ หลังจากที่แห้งแล้วคราบราก็ไม่กลับมาอีกเห็นไหมคะ ลูกค้า ถ้าเราซักปกตินะคะ พอมันแห้งคราบราก็จะกลับขึ้นมาอีก เราใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบราคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆนะคะ คราบสกปรกต่างๆได้หมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ